ไม่ได้อะไรเมื่อเมื่อเช้าคุณจะชนผม ไม่ผมมาคุยดีๆพี่มาคุยมาคุย ผมไม่ได้มาหาเรื่อง วางเอา เฮ้ยเอาดิ เอา
คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าอะไรที่สามารถเปลี่ยนเรื่องกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆบนท้องถนนให้กลายเป็นเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงลุกลามจนธุรกิจต้องพังพินาศลงได้
อืม
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เริ่มต้นจากเสียงแตรแค่ครั้งเดียวค่ะแถวแถวมหาวิทยาลัย เอ แบค บางนา
ครับ
แต่กลับจุดชนวนความขัดแย้งที่ใหญ่โตมากระหว่างกลุ่มไรเดอร์กับกลุ่มคนงานร้านอาหาร
น่าสนใจมากครับ เพราะเรื่องแบบนี้มันเหมือนกรณีศึกษาเลยนะ ที่เราจะได้เห็นว่าความเครียดจากการทำงาน สภาพเศรษฐกิจ หรือแม้แต่ความรู้สึกไม่มั่นคงเนี่ย มันรอวันปะทุจากแค่ประกายไฟเล็ก ๆ จริง
ใช่เลยค่ะซึ่งในกรณีนี้ประกายไฟที่ว่าก็คือเสียงแตรแค่แชะเดียวเท่านั้นเอง
ๆ แค่นั้นเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของประกายไฟนั้นกันก่อนเลยนะคะเรื่องทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นกับไรเดอร์คนหนึ่งค่ะชื่อคุณธนดลเฮงยิ่ง
ครับ
เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของตามปกติเลยแต่จังหวะที่ผ่านซอยแห่งหนึ่งมีรถกระบะคันหนึ่งที่คนขับเป็นชายชาวเมียนมาซึ่งก็คือคนที่ใส่เสื้อขาวในคลิปที่แชร์กันนั่นแหละค่ะขับพรวดออกมา
อ๋อ คือขับออกมาแบบไม่ทันมองจนเกือบจะชนกัน
ใช่ค่ะ
เกือบชนเลย
ซึ่งการตอบสนองของคุณธนดลในฐานะคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ก็เป็นไปตามสัญชาตญาณนะคะคือบีบแตรเตือนไปหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งถ้วนๆเลยฮะ ในข่าวทุกที่ยืนยันตรงกันว่าแค่ครั้งเดียวจริง
แต่ปฏิกิริยาที่ตอบกลับมานี่สิครับที่มันไม่ธรรมดา
ๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
ครับคือฝ่ายคนขับรถกระบะแทนที่จะเป็นการขอโทษหรือพยักหน้ารับรู้กลับระเบิดอารมณ์ออกมาทันที
มันเหมือนกับว่าแตรครั้งนั้นไปกดถูกปุ่มอะไรบางอย่างเข้าพอดีเลยฮะ
จากในข่าวเขาเล่าว่าคนขับกระบะเริ่มตะโกนด่าด้วยคำหยาบคาย
อืม
ขับรถจี้ท้ายและยังชูนิ้วกลางให้อีกด้วยคือมันก้าวร้าวเกินกว่าเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปมากเลยนะคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ คนหนึ่งก็กำลังรีบไปส่งของให้ทันเวลา อีกคนอาจจะขับรถทำงานมาเหนื่อยๆทั้งวัน คือทั้งสองคนเหมือนอยู่บนเส้นด้ายของความอดทนที่มันตึงเปรียอยู่แล้ว พอมีอะไรมากระตุกนิดเดียว
มันก็ขาดผึ่งเลย
ใช่ครับ มันขาดเลย นี่คือจิตวิทยาของภาวะบนท้องถนนเลยครับ รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันกลายเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนตัว เป็นกรอบป้องกันตัว พอมีใครมาทำอะไรที่รู้สึกเหมือนล้ำเส้นเข้ามา มันเลยกระตุ้นสัญชาตญาณการป้องกันตัวที่รุนแรงกว่าปกติ
แล้วเรื่องมันก็ยกระดับขึ้นไปอีก เมื่อคนขับกระบะท้าทายให้คุณธนดลตามไปเคลียร์กันที่ร้านอาหารที่เขาทำงานอยู่
ครับ
แต่คุณธนดลก็ตัดสินใจถูกนะคะที่ยังไม่ตามไปตอนนั้น เพราะต้องไปส่งของให้ลูกค้าก่อน และที่สำคัญคือเขารู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าต้องไปคนเดียว
ถูกต้องครับ
ตอนแรกก็คิดว่าเรื่องจะจบแค่นี้ แต่จุดที่มันพลิกจริง ๆ คือตอนที่คุณธนดลตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนไรเดอร์ในกลุ่มฟัง
อ่า
จากเรื่องส่วนตัวมันกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของกลุ่มทันทีเลยค่ะ
นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ จากความขัดแย้งระหว่างคนสองคน มันกำลังจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากันของสองกลุ่ม ในช่วงเย็นวันนั้น กลุ่มไรเดอร์จึงตัดสินใจกลับไปที่ร้านอาหาร ซึ่งจากคำให้การของฝั่งไรเดอร์นะ พวกเขาอ้างว่าเจตนาคือต้องการไปเพื่อพูดคุยเคลียร์ให้จบ
อ๋อ แค่จะไปคุย
ใช่ครับ เพราะพวกเขากังวลเรื่องความปลอดภัยในระยะยาว เนื่องจากต้องใช้เส้นทางนั้นทำมาหากินทุกวัน การปล่อยให้มีคนที่มีพฤติกรรมคุกคามแบบนี้อยู่ในพื้นที่ มันก็เหมือนมีระเบิดเวลารออยู่
แต่ก็น่าคิดนะคะว่าการไปกันเป็นกลุ่ม แม้จะยืนยันว่าไปมือเปล่าไม่มีอาวุธเลยก็ตาม มันอาจจะถูกอีกฝ่ายมองว่าเป็นการยกพวกไปหาเรื่อง หรือเป็นการคุกคามตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ
พอไปถึงที่ร้าน พวกเขาก็เรียกให้ชายเสื้อขาวคนขับกระบะออกมาคุยกัน
ครับ เพราะในการสื่อสารภาวะวิกฤตเนี่ย เจตนาของเราอาจไม่สำคัญเท่าการรับรู้ของอีกฝ่ายเลย
จริงด้วยค่ะ
นี่คือการมาเจรจา ชายเสื้อขาวคนนั้นเดินออกมาพร้อมกับเพื่อนร่วมชาติอีกหลายคน
โอ้โห
และที่สำคัญคือในมือของเขาถือติ้ว หรือกระบองมาด้วย
มีอาวุธมาเลย
ครับ ด้านหลังก็มีคนอื่นยืนคุมเชิงอยู่ บางคนก็มีอาวุธในมือ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าพวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับการประทะเต็มที่
แล้วมันก็ปะทะกันจริง ๆ ค่ะ มีคลิปวิดีโอที่ไรเดอร์คนหนึ่งถ่ายไว้ได้เป็นหลักฐานสำคัญเลย
ครับ
ในคลิปเราจะเห็นชายเสื้อขาวพูดจาท้าทายอยู่แป๊บหนึ่ง ก่อนจะปรี่เข้าไปใช้ติ้วฟาดไปที่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งจนเสียหายยับเยินเลย
โอ้โห
และจุดที่ทำให้เรื่องมันระเบิดจนควบคุมไม่ได้ก็คือ รถคันที่โดนตีไม่ใช่รถของคุณธนดลที่เป็นคู่กรณีแต่แรก
อ้าว
แต่เป็นรถของไรเดอร์อีกคนที่มาด้วยกันเฉยๆ
ตรงเนี้ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า เมื่ออารมณ์เข้าครอบงำแล้วตรรกะหรือเหตุผลมันหายไปหมด การกระทำมันไม่ได้พุ่งเป้าไปที่คู่กรณีแล้ว แต่มันกลายเป็นการโจมตีสัญลักษณ์ของอีกฝ่าย
อืม
ซึ่งในที่นี้ก็คือกลุ่มไรเดอร์คนไหนก็ได้
ใครก็ได้ที่อยู่ตรงนั้น
ครับ จากจุดนั้นก็เลยเกิดการชุลมุนวุ่นวาย มีการลงไม้ลงมือกัน จนสุดท้ายตำรวจสภ.บางบ่อต้องเข้าระงับเหตุ
ค่ะ
และสิ่งที่น่าสนใจที่ถูกระบุไว้ในแหล่งข้อมูลของเราคือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนงานชาวเมียนมาคนนี้ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับไรเดอร์
อ๋อ มีประวัติมาก่อน
ครับ มันเคยมีเหตุการณ์ทำนองนี้มาก่อนแล้ว ซึ่งก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า นี่เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล หรือเป็นอาการของความตึงเครียดที่สะสมมาระหว่างสองกลุ่มนี้ในพื้นที่กันแน่
พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุหลายคนคงคิดว่าเรื่องน่าจะจบที่โรงพัก มีการแจ้งความดำเนินคดีกันไป
ครับ ซึ่งก็มีการแจ้งความ
ใช่ค่ะ มีการแจ้งความจริงฝั่งไรเดอร์มีผู้บาดเจ็บ สาม ราย แต่ปรากฏว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของพายุลูกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม โดยเฉพาะเมื่อฝ่ายปกครองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอเรื่องถึงมือเจ้าหน้าที่ คราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตีกันแล้วครับ มันโดนขุดไปถึงรากเลย ในเบื้องต้นพตทฉัตรชัยใบใหญ่รองผู้กำกับการสภ.บางบ่อ ก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีข้อหาทะเลาะวิวาท แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์กับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
ซึ่งนั่นเป็นส่วนของคดีอาญาไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจ คือการเคลื่อนไหวของฝ่ายปกครองครับ
ใช่เลยค่ะ เร็วมากแค่เช้าวันรุ่งขึ้น
ครับ
คุณสุธีสุภาพ ซึ่งเป็นถึงปลัดอำเภอฝ่ายป้องกัน ของอำเภอบางบ่อ ก็ยกทีมเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครอง แล้วก็ตำรวจสืบสวน ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านอาหารที่เกิดเหตุทันที
โอ้โห ปลัดอำเภอลงเองเลย
ลงมาเองเลยค่ะ ซึ่งการที่ปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันลงมาดูเรื่องนี้เอง มันบอกเราได้ทันทีว่า ภาครัฐไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องชาวบ้านตีกันแล้ว
ครับ เขามองว่ามันอาจจะกระทบต่อความสงบเรียบร้อยในภาพใหญ่ของพื้นที่นั้นเลย
ถูกต้องค่ะ
และพอไปถึงร้านก็เจอเรื่องน่าแปลกใจอีก คือร้านมันว่างเปล่า ไม่เจอใครอยู่เลย
อ้าว หายไปไหนกันหมด
มีแค่อุปกรณ์ทำครัววางทิ้งไว้ เจ้าหน้าที่เลยต้องตามตัวเจ้าของร้านมาชี้แจง ซึ่งคนที่มาก็คือหุ้นส่วนของร้าน ชื่อนางสาวเมย์
ค่ะ
เป็นชาวเมียนมาอายุ สามสิบสอง ปี เธอบอกว่าร้านเพิ่งเปิดได้แค่ สอง เดือน
เพิ่งเปิดเอง
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ เธอยอมรับตรงๆเลยว่า พนักงานของเธอเป็นฝ่ายเริ่มลงมือก่อนจริง ๆ โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะขาดความยับยั้งชั่งใจ
ซึ่งทางร้านก็แสดงความรับผิดชอบทันทีนะคะ มีการประกาศเลิกจ้าง
อืม พนักงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด หก คน พร้อมกับกล่าวขอโทษผู้บาดเจ็บ และยืนยันว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาดจากฝั่งนายจ้าง
ใช่ครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะระหว่างที่ตรวจสอบร้าน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ไปสะดุดตากับจุดเล็ก ๆ ที่นำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่า
คือเรื่องอะไรคะ
ถึงแม้ทางร้านจะอ้างว่ามีใบอนุญาตเปิดร้านถูกต้อง โดยมีเจ้าของเป็นคนไทย แต่กลับไม่มีการแสดงเอกสารใบอนุญาตไว้ที่หน้าร้านตามที่กฎหมายกำหนดครับ
เหมือนเป็นแค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ นะคะ เรื่องไม่ติดใบอนุญาตเนี่ย
ดูเหมือนเล็กน้อยครับ
แต่มันกลับกลายเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้ภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้น และเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ เพราะการไม่แสดงเอกสาร มันเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่ตั้งคำถามและตรวจสอบอย่างเข้มข้นขึ้นทันที มันทำให้เกิดข้อสงสัยว่า แล้วเอกสารอื่นๆ ล่ะ ใบอนุญาตทำงานของพนักงานต่างด้าวล่ะ ถูกต้องครบถ้วนจริงหรือเปล่า
อ๋อ
จากแค่เรื่องทะเลาะวิวาท มันกำลังจะลามไปสู่การตรวจสอบการประกอบธุรกิจ และสถานะของแรงงานทั้งหมดในร้าน
ผลลัพธ์สุดท้ายจึงรุนแรงกว่าที่ใครจะคาดคิดไว้ในตอนแรกมากเลย
ครับ
นอกจากพนักงานทั้ง หก คนจะถูกดำเนินคดีอาญา แล้วก็ตกงานทันทีแล้ว ตัวร้านอาหารเองก็ถูกปลัดอำเภอใช้อำนาจสั่งปิดชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนด
โอ้โห ปิดเลยเหรอครับ
ปิดเลยค่ะ จนกว่าจะนำเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ครบถ้วนสมบูรณ์
อืม
และยังไม่หมดแค่นั้น ตำรวจยังจะตรวจสอบย้อนหลังไปถึงใบอนุญาตทำงานของแรงงานกลุ่มนี้อย่างละเอียดอีกด้วย
โห
เรียกได้ว่าจากเสียงแตรครั้งเดียว มันนำไปสู่การล่มสลายของธุรกิจทั้งร้าน และอนาคตที่ไม่แน่นอนของคนอีกหลายชีวิตเลย
มันคือปรากฏการณ์โดมิโนที่น่ากลัวมากครับ เริ่มจากชิ้นเล็กๆ แล้วล้มทับกันไปเรื่อยๆ จนโครงสร้างทั้งหมดพังครืนลงมา
โอเคค่ะ พอเราไล่เรียงมาทั้งหมดนี้ จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า จากเหตุการณ์บนท้องถนนเล็กน้อยที่เริ่มต้นด้วยการบีบแตร
ครับ
มันวิวัฒนาการไปสู่การโต้เถียง การท้าทาย การเผชิญหน้าของกลุ่ม การใช้ความรุนแรง การบาดเจ็บ การดำเนินคดี และสุดท้ายคือการสั่งปิดธุรกิจ
อืม
มาสะท้อนให้เห็นเลยว่าสังคมเมืองที่เราอยู่มันเปราะบางแค่ไหน ความขัดแย้งมันรอปะทุอยู่ใต้พื้นผิวตลอดเวลา โดยเฉพาะระหว่างกลุ่มคนที่ต้องใช้พื้นที่สาธารณะในการทำมาหากินร่วมกัน
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลที่เรามี มันให้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนว่าใครทำอะไร และเกิดอะไรขึ้นตามลำดับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นไว้ให้เราขบคิด
คำถามอะไรคะ
เวลาที่เกิดความขัดแย้งแบบนี้ขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับคนต่างสัญชาติกัน เรามักจะรีบด่วนสรุป แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป เราจะแยกได้อย่างไรว่า ส่วนไหนเป็นเพียงเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวที่เกิดจากการควบคุมอารมณ์ไม่ได้ และส่วนไหนที่มันถูกขยายผลจากความตึงเครียดทางสังคม อคติที่ซ่อนอยู่ หรือแม้กระทั่งความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจระหว่างกลุ่มคน
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่อาจจะปนเปกันจนแยกไม่ออก
ถูกต้องครับ รายงานข่าวไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายในเรื่องนี้ และเราเองก็คงให้ไม่ได้เช่นกัน แต่มันคือประเด็นที่น่าจะอยู่ในใจของเราเสมอ เมื่อได้ยินเรื่องราวทำนองนี้ในอนาคต
อืม
ว่าเบื้องหลังการทะเลาะวิวาทที่เราเห็น มันอาจมีรอยร้าวที่ใหญ่กว่าซ่อนอยู่ และเสียงแตรครั้งนั้น อาจเป็นแค่เสียงที่ทำให้รอยร้าวนั้นปริแตกออกมาให้เราเห็น เท่านั้นเองครับ